อ่ะอ่ะอ่ะ คำคมผมอาจจะบ่เสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนา ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่หน้า ถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตา มีแต่อายสิพาน้อง
ลุงผมใส่ถุงยางเบอร์ห้าสิบสองแล้วแตกอ่ะเพราะผมชักว่าวแรงไป แนะนำวิธีชัก แนะนำวิธีชักผมหน่อยไอ้สัตว์ชักว่าวมึงไม่ต้องใส่ถุงไอ้หน้าหี ไอ้
อยู่ดีดีก็ต้องหลบตา ที่ใจมันเริ่ม control ไม่ได้เมื่อเธอสบตา เขินขึ้นมาทุกทีไม่เข้าใจ
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ จะกินอะไร
เล่น TikTok ยังไงให้ดังนะครับ อืม ไอพวกหล่อๆอ่ะก็เก๊กๆไปเถอะไอพวกสวยๆก็บิดซ้ายบิดขวาไปก็ดังแล้ว แต่กูนี่ <laughs> กูเต้นเกือบตาย กูเต้นเกือบตายโอยเอ้ย
กูรักษาไผไว้บ่ได้ดอก กูมันขี้เหล้า บ่แม่นหมอ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย้อย
ผมชักว่าวทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ผมว่างเว้นจากการทำไร่ทำสวนแน่นอน ผมก็ต้องฝึกข้อไม้ข้อมือผมอยู่ตลอดเวลา แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลา ของผมเนี่ยออกไป
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก